ช่วงนี้แต่งหน้าบ่อยมากๆ พอเรามีขนอะรู้สึกว่าเครื่องสำอางก็จะติดยากออกกำลังกายด้วยแล้วก็กินเยอะมากรู้สึกว่าหน้าใหญ่ สวัสดีครับก้าวหน้าครับผม หลังจากที่ก้าวไม่ได้มา SLC นานครับ ตอนนี้มีปัญหาเยอะมากขนนะครับที่ที่หน้าขึ้นด้วยนะครับ ก็เลยวันนี้จะมาเอาออกให้หมดหน้าจะได้แบบดูเกลี้ยงๆนะครับกำลังออกกำลังกายด้วยแล้วก็กินเยอะมากรู้สึกว่าหน้าใหญ่ก็เลยเดี๋ยวจะมาโบท็อกซ์ให้หน่อยให้หน้าเล็กลงนะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามก้าวไปดูเลยครับ
ถ้าเกิดเราฉีดโบท็อกซ์กรามอะบริเวณนี้มันจะแฟบลงไปปึ๊บอย่างนี้เลย จะมองไม่เห็นขอบตรงนี้เลยนะ มันจะกลืนลงมากับตรงคอเลย ขอบก็ยิ่งไม่ชัดใหญ่
พอทำครึ่งหน้าแรกครับคือเห็นชัดมากเลยผลลัพธ์แบบชัดมากๆว่ามันยกมากแล้วก็แบบขอบหน้าเราคือชัดมากๆ อย่างที่เราต้องการเลยครับหล่อแบบ SLC หน้าชัดกระชับรับทุกซีน